ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้คุยถึงเรื่องกลวิธี4ประการคือดังอยู่ที่ตีได้แก่การยกย่องคนดี ไม่ใช่ไปยกย่องคนชั่ว เราเป็นคนดีไปยกย่องคนชั่วเป็นคนดีมันดังไม่ได้แล้วท่าน เดี๋ยวมันแตก นะดีอยู่ที่ฟัง ฟังเยอะๆมันก็ดีทุกเรื่อง ขลังอยู่ที่จิตศรัทธาสมาธิฌานสมาบัติและญาณวิเศษ มันอยู่ที่จิตของเรามันที่แวบเดียวมันเห็น อาจิตนี่มันไม่เห็น อาตมาไม่ใช่พระขลังนะท่าน เลขาเขาบอกอาจารย์ครับ นักเรียนกระเป๋าหายมันร้องไห้กลับบ้านไม่ได้ แล้วผมอยู่ต่างจังหวัดจะทำไงอ่ะ ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ทำยังไงเด็กมันก็ช่วยกันหา สงสารเด็กท่าน หายใจลึกๆท่าน หายใจลึกแล้วกั้นไว้เกือบจะขาดใจ ไปดูนู่น ที่ต้นไทรต้นนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นหลืบๆนั้นน่ะอยู่ใต้วัวนั่นแหละว่า เจอจริงๆท่าน มันนิดๆฝนจะตก โยมก็โทรไปอาตมาอยู่อิตาลี บอกท่านมาเวียนเทียนวิสาขะฝนตกจะตกฝนยังตกอยู่เลยเนี่ย 5:30แล้ว อาตมาอยู่อิตาลีนะท่านเสกให้หน่อย อาตมาก็หันหน้ามาทางเมืองไทยท่านอยู่เวโรนา นึกถึงพระศรีสมุนีพระตรีโลกเชษพระสิทธมุนีนึกถึงรัชกาลที่1 2 3นึกถึงเทวดายกมือจิตอธิษฐาน แล้วตบมือแรงๆแล้วเบิกฟ้าครึ่งชั่วโมงฝนก็หยุดตก แต่มันเป็นคราวๆนะไม่ทุกคราวนะท่านนะ แล้วทุกคนมีความขลังทั้งนั้นขลังอยู่ที่จิต ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่สวดเสก ถ้าท่านอยากจะศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่สวดเสก สวดมนต์ให้แม่นๆและก็ให้มั่นในมนต์นะว่ามนต์ทุกบทนั้น มีประโยชน์ทางนั้น มีประโยชน์ทางนั้น ถ้าสวดเนี่ยนะแล้วบางทีคาถาแปลกๆอ้าว โยมก็บอกท่าน ตมหูไม่เจอทำไงล่ะ โยมปการะกันอ้าวโยมก็ท่องคาถาสิตั้งใจดี ท่องงี้ท่านผู้ชมจำไว้นะผีบังกระดูกผุผีบังกระดูกผุตั้งใจให้ดีภาวนาคำนี้แล้วตั้งสมาธิจิตให้ดีเจอแล้วท่าน เจอแล้วอ้าวโยมคนแก่อีกคนหนึ่ง ขึ้นเครื่องบินแต่จะขึ้นเครื่องบินไปซื้อของหาพาสปอร์ตไม่เจอผ่านการเช็คตรวจแล้ว ตั๋วเต๋อดูเรียบร้อยแล้วไปซื้อของหาพาสปอร์ตไม่เจอกลับยังไงล่ะท่าน ก็ให้ประกาศก็ไม่มีคนมาคืนบอกขึ้นเครื่องเลย และภาวนาเนี่ย นะผีบังกระดูกผุผีบังกระดูกผุ นั่งท่องงี้แล้วมันแวบอะไรก็พอแวบก็ล้วงไปในกระเป๋าเจอพาสปอร์ตอยู่ในกระเป๋าหาแทบตายกระเป๋าถือใบไม่ใหญ่ กลับมาอาตมาก็ได้ช็อกโกแลตฉันแล้วท่าน เพราะฉะนั้นแต่เราต้องเสกสวดมนต์ในชีวิตสวดมนต์ให้ได้สัก3 บทได้ไหมท่านใหญ่ๆ พาหุงให้จบ ชินบัญชรมันจบ แล้วก็มงคลจักรวาลเนี่ยอย่าให้จบ ถ้าเพิ่มวิปัสสิทนะอนาติยปริตสำหรับไล่คุณไล่ของจบอย่างนี้มันก็ขลังทุกคนแล้วเมื่อขลังแล้วเสกสวดให้ใครแล้วมันขลังทุกคนนี่คือกลวิธีของความเป็นคนขลังแม้กระทั่งให้พอลูกหลานกำจัดปัดเป่ามันก็ขลังเขาจะมากราบไหว้เราเป็นกลวิธี